ดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 31 มีนาคม 2567 จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วจ้า อากาศเป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดแดแดดแดจ้า ฮ้อนโพดโพบกโมบักเขียบ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าละจ้า อยู่กับบรรยากาศฮ้อนอบอ้าว แต่กะไคอยู่จ้า มีน้ำเนาะค่ะ ให้ชุ่มเย็น ค่ะ ฮ้อนหลายกะโตนลงน้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง หลายผู้หลายคนว่าน้ำคือเป็นสีฟ้าตามซ้ำดีแท้ ว่าซั่นว่าจ้า น้ำนี่พ่อใหญ่เพิ่นได้ซื้อเป็นผงแหมจ้า ปรับสภาพน้ำ เปลี่ยนสีเป็นทะเลจั่งซี้แหมจ้า แต่แพงแหน่จักหน่อย แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็สิใส่เนาะค่ะ ในน้ำก็สิมีปลาจ้า เลี้ยงปลาไว้ ก็บ่ทำลายปลาเด้อจ้า สามารถอยู่นำกันได้ค่ะ เป็นผงที่ปรับเปลี่ยนสีน้ำให้เป็นสีฟ้างามๆจ้ะ กะประมาณนี้เนาะค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมาฝากมาต้อนจ้า เป็นตัวเลขจากปู่ต้นโพธิ์จ้ะ ปู่ต้นโพธิ์นี่ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเว้าสู่ฟังว่า หมู่เพิ่นเคยไปเอาตัวเลขแล้วเพิ่นถืกหลายงวดติด ถืกฮอดสามตัวตรงๆ กะมีจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วเพิ่นโชคเพิ่นหมานหลายงวดติด เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดศาลค่ะ ตั้งศาลใหม่ คือก็เฮ็ดศาลพอที่ว่าเปลี่ยนให้เพิ่น เพราะว่าศาลเก่าเพิ่นมันฮ้างแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ หม่องที่เพิ่นอยู่นั่นแหมค่ะ สิว่าศาลตายายก็บ่แม่นค่ะ เป็นปู่ต้นโพธิ์ เป็นต้นโพธิ์ใหญ่นะคะ อยู่หน้าวัดที่ครูบาอาจารย์ที่สาวบ้านนานับถือเนี่ยจ้ะ เป็นวัดป่าเนาะ เพิ่นก็เลยได้ไปถวายศาลใหม่ แล้วก็ไหว้หัวมงหัวหมู ไหว้ผลไม้จั่งซี้แหมจ้ะ ขอตัวเลข กะมื้อนี้เป็นวันโกนพอดี มื้ออื่นวันพระ มื้อเลขออก เพิ่นได้ตัวเลขมาฝากมาต้อน ตอนแรกเพิ่นชวนสาวบ้านนาไปละค่ะ ไปไหว้ไปเฮ็ดพิธีนำกันเนาะค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่สะดวกค่ะ ยากหลายอย่าง ก็คือได้โอนเงินสมทบไปซอยเพิ่น คือซื้อผลไม้จั่งซี้แหมจ้ะ ถวายเพิ่นนำจั่งซี้แหมค่ะ ขอโชคขอลาภมาฝากมาต้อนเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะเนาะ มักค่อยจัดเด้อค่ะ เป็นเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปที่เพิ่นส่งมาให้ เลขงามจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าตรงใจไผก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ สาวบ้านนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ก็ให้อนุโมทนาบุญนำกันค่ะ ให้ดวงสมพงษ์นำกันเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าเพิ่นได้เลขตัวใดจ้า เพิ่นก็ได้ถ่ายรูปส่งมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ในพิธีก็จะประมาณนี้ค่ะ เลี้ยงหัวหมูพร้อมพี่น้องค่ะ แล้วก็มีผลหมากรากไม้เนาะ น้ำเปล่าประมาณนี้ค่ะ ก็บอกกล่าวครูบาอาจารย์ก็ได้อัญเชิญอย่างดีค่ะ บอกเพิ่น เพราะว่าได้บนเพิ่นไว้แหมจ้าว่าสิเฮ็ดศาลใหม่ให้เพิ่น เพราะว่าศาลเก่าเพิ่นผุพังฮ้างแล้วจั่งซี้แหมจ้า เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดเนาะจ้า ก็ได้สมปรารถนา อู้ เพิ่นได้หลายงวดติดเด้อค่ะเลข วันนี้งวดนี้ก็หลังจากที่เอาศาลมาถวายเพิ่นแล้วนี่ คิดว่ามีตัวเลขเพิ่นต้องให้อีกแท้ว่า ปู่โพธิ์นี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คักแท้เด้จ้า ปู่โพธิ์ที่อยู่หน้าวัดเนี่ยค่ะ เป็นต้นโพธิ์ที่อายุเยอะค่ะ ที่ถ้าเห็นแล้วก็สิแบบ เป็นต้นโพธิ์ที่อายุหลายแล้ว แล้วก็ต้นใหญ่ค่ะ อยู่หน้าวัดพร้อม แล้วก็มีความเล่ามาเนาะค่ะว่า ถ้าจำบ่ผิดจักเพิ่นเป็นองค์อีหยังจักอย่างเนี่ยค่ะ คอยปกป้องคุ้มครองรักษา แต่บ่แม่นศาลตายายเด้อจ้ะ เพิ่นให้โชคแม่นค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขธูปว่าตัวใดเนาะพี่น้อง กะพิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้ถูกหลายงวดติด 3 ตัวตรงๆ ก็มี ทุกอย่างแล้วกะย้ำคือเก่าเด้อค่ะ ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน เพื่อเป็นแค่แนวทางค่ะ กะตามนี้ กะถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอต่องวด เพราะว่ามื้อนี้วันโกน มื้ออื่นวันพระ กะคิดว่าเพิ่นสิให้โชคให้หมานเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นได้สมดังไปปรารถนาแล้วเนาะ สำหรับตัวเลขยูทูบ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะขึ้นให้เบิ่ง เรียงกันงามงามพี่น้อง มักอยู่เด้ค่ะ เลขตัวนี้ แต่ว่ากะนั่นล่ะค่ะ พิจารณา เลขธูปที่จุดได้คือ 327 327 พี่น้อง งามงาม ตัดเล่นนำเด้อค่ะ 2772 3773 แล้ว 3223 ตัดเล่นแบบนี้เลยค่ะ เลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขงามพี่น้อง 7227 นี่ อาจารย์หลายอาจารย์หลายสำนักเพิ่นก็ให้มาอยู่เด้ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ตามนั้นเด้อค่ะ ให้บุญหนุนนำค่ะ ให้ดวงสมพงษ์กันค่ะ ทุกอย่างแล้วสาวบ้านนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนำจ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำคือเก่าอยู่จ้า ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง ตัดหน้าตัดหลังนำจ้า ในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 นี่ล่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ เด็ดๆ ดีๆ ดังๆ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code เดี๋ยวสาวบ้านนาสิปักให้ในคลิปนี้ล่ะจ้า บ่ว่าจะเป็นตัวเลขความฝันเนาะค่ะ หรือว่าเลขสูตรหวยคำนวณ เลขบอกบุญก็สามารถทักทาย มาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ชมรมคนรักตัวเลข มื้ออื่นมื้อวันพระพี่น้อง เลขวันพระนี่ เดาทางยากจ้ะ บ่เบิ้ลกะหามเด้อค่ะ กะพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดเบิ้ลหาม หรือว่าเลขจะมาเลขพี่น้องอีก อันนี้ก็บ่แน่ค่ะ สาวบ้านนาย้านเลขพี่น้องมาอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าออกวันพระเลขสิมักออกแปลกๆ พี่น้อง หรือว่าตัวดังๆ มันสิออกบ่ดังคักดังแน่ 91 92 นี่พี่น้อง หลักเก้าก็ยังดังคือเก่าอยู่จ้ะ เอาพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเด้อ ทักทายกันได้ค่ะ QR code ID Line สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะเนาะ ทักทายมาได้ตามนี้เลยจ้า จ่อมื้อจ่อเว็น มื้ออื่นมื้อเฮงมื้อปังมื้อดังเลยเลยจ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเบิ่งก็ FC แฟนช่องก็ให้โชคให้หมานนำกัน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ ทุกการก้าวเดิน ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะ ที่อยู่เคียงข้างกันเลยมา เฮงๆ ปังๆ เอาค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอพี่น้องแฟนช่อง FC รวยปัง ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ